ก็สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะมาบอกวิธีตรวจจับข้อผิดพลาด หรือ error ในการทำงานของโปรแกรมของเราค่ะ อ่า บางครั้งเนี่ย error ที่เกิดขึ้นก็อาจจะไม่ได้มาจากตัวผู้เขียนโค้ด แต่ว่าอาจจะมาจากผู้ใช้ที่ป้อนข้อมูลไม่ถูกต้องตามที่เรากำหนดค่ะ หรือบางครั้งก็อาจจะเป็นแบบนี้ ข้อมูลถูกต้อง แต่ก็อาจจะเกิด error ที่ไม่คาดคิดเหมือนกันค่ะ ดังนั้นเราจะพามารู้จักกับคำสั่ง try except และวิธีการใช้งานค่ะ รูปแบบคำสั่งเนี่ยก็จะเป็นแบบนี้ try ก็คือส่วนที่ต้องการดักจับหรือว่าโค้ดที่เราคิดว่าอาจจะเกิด error ส่วนที่สอง except คือส่วนที่บอกว่าหากเกิด error แล้วเนี่ยจะให้โปรแกรมทำงานยังไง อ่ะ เรามาดูตัวอย่างกัน เราคิดว่าน่าจะเกิด error กับโค้ดนี้แน่นอน สิ่งที่จะให้มันทำเมื่อเกิด error ก็คือ เราจะให้มันปริ้นว่าโปรดใส่ตัวเลขจำนวนเต็ม อ่ะ มาลองดูกัน ถ้าเราใส่ข้อมูลผิดเนี่ย มันก็จะแสดงข้อความหรือคำสั่งที่เรากำหนดไว้แบบนี้ แต่เจ้าตัว except เนี่ยก็จะสามารถกำหนด error แบบเจาะจงได้ด้วยนะ เช่น ถ้าเราเอาตัวเลขสองตัวนี้มาหารกัน แต่ว่าตัวเลขตัวใดตัวหนึ่งเป็นศูนย์เนี่ย ก็จะไม่สามารถหารกันได้ งั้นเราจะเขียนแบบนี้ ในส่วนของ try เนี่ย เราจะเขียนว่า result เท่ากับ x หาร y แน่นอนว่าโค้ดนี้เสี่ยงเกิด error แน่ๆ ตรง except เนี่ย เราจะใส่ไปว่า zero division error ก็เป็น error ที่เกิดขึ้นเมื่อเราเอาศูนย์มาหารนั่นเอง โอเคค่ะ เราจะใส่ดักไว้แบบนี้ และนี่ก็คือผลลัพธ์ค่ะ แม้จะเกิดข้อผิดพลาดจริงๆเนี่ย แต่ถ้าเราใส่ try except ไว้ โค้ดส่วนอื่นเนี่ย ก็จะไม่หยุดทำงานค่ะ มันยังคงทำงานต่อไปได้ แต่ถ้าเราสั่งให้มัน print result แบบนี้ แน่นอนค่ะ มันไม่สามารถแสดงผลลัพธ์ออกมาได้ มันจะเกิด error งั้นเราจะพามาดูอีกส่วนก็คือ else else เนี่ยเป็นตัวที่ทำเฉพาะกรณีที่ไม่เกิดข้อผิดพลาดในส่วนของ try นั่นเอง อ่า เรามาดูกันอีกรอบ ถ้าตัวเลขของเราเนี่ยไม่ได้เป็นศูนย์ทั้งคู่ คำสั่งในส่วนของ else เนี่ยก็จะทำงานค่ะ สุดท้ายแล้วค่ะ ก็คือคำสั่ง finally มันจะต่างจาก else ก็ตรงที่ว่ามันจะทำงานเสมอไม่ว่าจะเกิด error หรือไม่ก็ตาม ดังตัวอย่างนี้ค่ะ อืม ก็ประมาณนี้ค่ะสำหรับวิธีการใช้งาน try except สามารถศึกษาเพิ่มเติมได้ที่ด้านล่างคลิปค่ะ